ใกล้วันคเนศจตุรถีแล้ววันนี้ลูกหลานมาถามอาจารย์นะครับ ว่าจะบูชายังไงบ้างถึงจะถูกต้อง อาจารย์แนะนำง่าย ๆนะครับ บูชา วันไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบ อยู่ในช่วงของจตุรถี ที่เขากำหนดนะ แล้วก็ถวาย ผลไม้ตามที่เราสะดวก แล้วก็กำยานเราใช้8 ดอก ถ้าเรามีนะเป็นกำยานธูปนะถ้าไม่มีก็เป็นกำยานแท่งก็ได้แท่งหนึ่ง ถ้าไม่มีกำยานเลยเราใช้ธูป9 ดอกนะครับ แล้วก็ไอจะเป็นไหมที่เขาบอกว่ามีไดกี นมน้ำอ้อยน้ำผึ้ง ไดกีนมน้ำอ้อยน้ำผึ้งโยเกิร์ตนะตรงเนี้ยซื้อง่าย ถ้าเนยกีก็ ไม่แน่ใจว่าห้างเขามีขายหรือเปล่า แต่ที่พาหุรัดมีแน่นอน ถ้าเรามีโอกาสก็ไปซื้อได้ครับ ถวายพ่อปีละครั้งนะชื่นใจแล้วชื่ออะไร ขนมโมตกะนาดูน หรือขนมแขก แล้วก็เขาบอกว่าต้องมีใบพลูรองท่านด้วยนะอันนี้ไม่จำเป็น แต่ถ้าใครชอบก็ได้นะครับ เพราะว่าท่านนั่งอยู่เราต้องยกท่านขึ้นเราใบพลูสอดเข้าไป อันนี้อาจารย์ว่าไม่จำเป็น เพราะว่าท่านมีอัฐนะสวยแล้ว แต่ละบ้านอาจารย์เชื่อ แต่ละบ้านก็วางไว้สวยๆงามๆอยู่แล้ว แล้วก็เปิดเพลงพระพิฆเนศเตรียมเพลงไว้ นะครับ จะบูชาเช้ากับวันเย็นได้แล้วแต่ชอบ ขอให้อยู่ในช่วงจตุรถีที่เขากำหนดไว้นะ แล้วขอพร นะครับทำสมาธิ นึกถึงท่าน นึกถึงพระองค์ท่านเป็นเรียกว่าเทวานุสติ จดจ่ออยู่ที่เทวดา เราคิดถึงท่าน เรารักท่าน เราบูชาท่าน อาจารย์เชื่อนะครับ ว่าคนที่บูชาพระพิฆเนศ คงเป็นลูกหลานพ่อท่าน เพราะพ่อท่านบุตรเยอะนะขออะไรก็เสร็จสำเร็จขออะไรก็ง่าย อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ บางคนพ่อเขาเป็นยักษ์ไงเขาก็บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณบางคนพ่อเขาเป็นพญานาค ก็บูชาพญานาคเป็นหลัก แต่อาจารย์สังเกตดูคนมีพญานาคจะบูชาพิฆเนศพญานาคทรัพย์เยอะพิฆเนศสำเร็จเขาเรียกว่านาคสำเร็จ บางคนมีพ่อเป็นพญาครุฑเขาก็บูชาพญาครุฑเป็นหลัก นะฮะบางคนมีความผูกพันกับศาสนาแล้วแต่ อย่างเช่นศาสนาพุทธเนี่ยเราก็นับถือพระพุทธเจ้า บางคนนับถือพระนะไม่ได้นับถือเทพ นับถือหลวงปู่อย่างเงี้ยหลวงปู่โตหลวงปู่โตหลวงปู่สด นะหลวงปู่ มั่นพุทธิโตอันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็มีความศรัทธาขึ้นอยู่กับบุญบารมีวาสนาเก่าที่ติดมาด้วยวาสนาบารมีใหม่ที่สร้างสมด้วย และก็แนวทางที่ปฏิบัติ ที่เขาจะส่งเสริมเขาเรียกว่าบุญต่อบุญบารมีต่อบารมีส่วนตัวผมเนี่ยผมนับถือพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งอยู่แล้วล่ะศรัทธา ส่วนมหาเทพที่เคารพก็มีหลายพระองค์ส่วนที่หลักๆก็ พระสยามเทวาธิราชของเรานะครับที่ปกปักรักษาบ้านเมือง ที่ได้เกิดได้กินได้ใช้ได้โตทุกวันนี้ประเทศที่อุดมสมบูรณ์ประเทศที่มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่อิจฉาของนานาประเทศ โอ้เมืองไทยมีอะไรที่ดีมากเยอะแยะเลยเนาะอันนี้นึกถึงคุณแผ่นดินทุกวันดีเป็นมงคลกับตัวเราเนาะ นึกถึงกษัตริย์นึกถึงบูรพกษัตราผู้สร้างชาติแล้วก็พระคุณของแผ่นดินไม่อับจนไม่ตกต่ำอาจารย์มีประสบการณ์ ทำพิธีมาก็ไม่ต่ำกว่า 700-800 ที่ดูฮวงจุ้ยดูอะไรมาก็เยอะมากนะเจอคนที่มี ทุกระดับทุกฐานะทุกชนชั้นนะครับแต่อาจารย์เล่าไม่ได้พูดไม่ได้เพราะว่าเป็นความลับของแต่ละท่าน เชื่อนะครับว่า เทวดาที่รักษาบ้านเมืองเรามีอยู่จริงเนาะ และเป็นเทวดาผู้เป็นมเหสักด้วย องค์พระพิฆเนศก็เป็นพระองค์หนึ่งในนั้นที่ว่า ดูที่ศาลหลักเมืองเวลาอาจารย์ไปบวงสรวงที่ศาลหลักเมือง เมื่อบวงสรวงเสร็จแล้วอาจารย์ก็พา เจ้าภาพมาไหว้พระคลังมหาสมบัติมาแล้วก็ สุดท้ายอาจารย์ก็ไปไหว้พระพิฆเนศจะมีพระพิฆเนศอยู่องค์หนึ่งนะสำเร็จใช่ไหม พระพิฆเนศยังอยู่ในหลักเมืองนะ ของเราก็นับถือกันมานานแล้วนะครับ เทวดาผู้มีหน้าที่ประทานความสำเร็จ เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะเป็นเทพเจ้า ผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรค สมัยก่อนโบราณอินเดียเนี่ยเขาจะมี โรคที่เกิดจากหนูเป็นพาหนะแล้วก็หนูเนี่ยชอบมากินยุ้งกินข้าวกินเมล็ดข้าวที่เขาเตรียมไว้ที่จะปลูกในปีหน้าเขาจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งหนูกินหมดเลย แล้วก็เป็นพาหะโรคทำให้เกิดโรคระบาดทั้งหลาย ใช่ไหม เมื่อพระพิฆเนศท่านอุบัติขึ้นมาเนี่ยหนูในอินเดียเนี่ย ไปดูมันมีปาฏิหาริย์เยอะนะครับบางที มันมีอะไรหลากหลายอาจารย์ก็ไปเที่ยวอินเดียมา ไม่ต่ำกว่า10 ครั้งแล้วมั้งเกือบ10 ครั้งเนี่ยอาจารย์จำไม่ได้เดี๋ยวจะไปอีกเที่ยวแล้วเนี่ยเดือนตุลาคม ออกพรรษาแล้วจะไปแล้ว แต่ตอนนี้ไปพุทธคยาเนาะที่เดียวแล้วมุ่งปฏิบัติอย่างเดียว ก่อนหน้านี้ก็ไปมาทั่วแหละที่ว่าสำคัญทาง ศาสนาพราหมณ์นะไปมาหลายๆที่ ที่เขาสำคัญของพระศิวะศิวลึง หรือของพระรามที่ประสูติพระรามวังพระรามอโยธยาอาจารย์ก็ไปมา ของพระพิฆเนศที่สำคัญ อาจารย์ยังไม่ได้ไปอินเดียใต้แค่นั้นเองฮะตรงรามเวชรามยังไม่ได้ไป ก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้จากของทางอินเดียมาพอสมควร นะครับแล้วก็แต่ยึดมั่นถือมั่นแน่นอนกับศาสนาพุทธอาจารย์เป็นพราหมณ์ในนามพุทธเนาะ เพราะบางทีพระท่านทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าพระท่านมีจริยวัตรของท่านใช่ไหม พราหมณ์จะไปเปรียบเทียบกับพระไม่ได้นะเปรียบไม่ได้เพราะพราหมณ์ติดแค่5 ข้อพราหมณ์ไทยยังดีนะพราหมณ์ไทยยังมีพระพุทธเจ้าคอยอบรมสั่งสอน ยังมีความรู้ยัง มีวาสนายังมีบุญได้เรียนได้รู้ได้สร้างน้ำทำบุญแล้วก็ได้ศึกษาพระธรรม รู้อะไรผิดอันไหนชั่วอันไหนดีอันไหนเลว รู้ศีลรู้ธรรมรู้อรรถ รู้คาถาแล้วก็ รู้อันไหนควรไม่ควรดูใจดูจิตดูตัวดูตนก่อน ตอนนี้คนจะมาไหว้เราเราต้องพิจารณาก่อนว่าเราดีพอที่คนมาไหว้ไหม อันนี้อันตรายถ้าเราไม่ดีพอคนไหว้เรานี่อันตรายบางคนก็เป็นเศรษฐีมาเศรษฐีเป็นผู้มีบารมีมากเขาไม่ยกพานครูให้เราเขาไหว้เรานี่ถ้าเราทำสู้เขาไม่ได้เราเสร็จเลยนะ ก็ต้องดูจิตดูใจดูก่อนว่าเรามีความดีพอไหมที่เขาจะไหว้หรือจะกราบเรา อันนี้พราหมณ์ไทยโชคดีตรงนี้ เพราะว่า มันมีศีลประจำใจอยู่กรรมบท10เลยสำคัญ อะไรก็แล้วแต่ที่เทวดายอมรับเราสบาย ก็เรียกว่าก้มหน้าไม่อาย ดินใช่ไหมเงยหน้าไม่อายฟ้านะ ว่าเทวดาเขารับเรายอมรับเรา ถ้าเทวดาไม่รับเราก็ไม่ประโยชน์ก็สวดไป สวดไปเสร็จปุ๊บก็กลับไม่รู้ว่าเจ้าภาพเป็นไงไม่สนใจแล้วใช่ไหมยังไม่ได้นะนั่นเป็นกรรมก็ทำให้คนหลงก็เลยมันหลอกเขา อันนี้เราก็ถ้าเทวดายอมรับแล้วก็สบายใจ ใช่ไหมครับ เทวดายอมรับเทวดามาช่วยท่านมาช่วยครูบาอาจารย์มาช่วย พิฆเนศวรนะครับองค์พ่ออยู่กับผม อยู่ในใจผมมานานมากนะเกือบ30 ปี ก็ได้ปฏิหารก็ได้มี อะไรหลายๆอย่างนะครับ บูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคณมุตตมังนะครับมงคล38ประการที่เทวดาท่านถาม กันมาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะบังเกิดก็คนนู้นก็บอกอย่างนั้นคนนั้นก็บอกอย่างนี้พอพระพุทธเจ้าท่าน สำเร็จแล้วเนี่ยเทวดาถามเลยว่า อะไรที่เขาเรียกว่าเป็นมงคลมงคลมีอะไรบ้างนะที่เป็นมงคลจริงๆนะ พระเจ้าท่านเทศว่าอาเสวนาจะพาลานังไม่คบคนพาล เป็นมงคล ปันทิตาจะเสวนาให้คบบัณฑิตก็เป็นมงคล บูชาจะปูชนียานังเนี่ยบูชาผู้ที่ควรบูชาเนี่ยเทวดานี่ ท่านเป็นเทวดาได้ท่านต้องสร้างบารมีมากนะ สร้างบุญไว้มากและยิ่งเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มาก ยิ่งมีตำแหน่งแบบ เป็นถึงพระปิยสิกขะนี่คือเป็นเทวดาที่มีมนุษย์และ เทวดารักเนี่ยก็ไม่ธรรมดาคนรักทั้งโลกอะว่าง่ายเกือบมีเกือบทุกบ้านในประเทศไทยเกือบเฉยๆนะไม่ได้มีทุกบ้านเกือบทุกบ้าน ครับเป็นวันที่พ่อท่านเมตตาเอาถือวันนั้นเป็นวันเป็นมงคลของเรานะครับวันคเนศจตุรถี ก็ให้คนศรัทธาไหว้กราบ เราก็มีความสุขอย่างน้อยเราก็มีความสุขของเราได้ไม่ได้ไม่ต้องไปคิดว่าเราให้อย่างเดียว นะให้เราก็มีความสุขแล้วมีความศรัทธาแล้วปีหนึ่งทำถวายท่านทีหนึ่งกล้วยหอมนะครับสำคัญ สับปะรดมีก็ดีส้มสีทองก็สวยถ้าไม่ได้ก็ส้มสีเขียวได้มีองุ่นได้ก็ดีเขาเรียกผลพวงเนาะ พวงมาลัยก็แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราหาได้มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยเอาตามความสมควร นะพ่อของเราแต่นี้อย่างคนว่าพ่อแม่ ดีๆให้พ่อแม่แหละให้พ่อแม่ก่อน นะ พ่อแม่รักเรา ดูแลเรามาเราก็ก่อนที่จะบูชาเทพก็ต้องบูชาพ่อแม่ก่อนเป็นเรื่อง ธรรมชาติอยู่แล้วอันนี้คุณธรรมนี่มันธรรมหลักธรรมหลักอยู่แล้ว ความกตัญญูกตเวทิตานี่ก็สำคัญนะ แต่ว่าไม่สำคัญ กรรมเก่ากรรมใหม่อาจจะเป็นกรรมใหม่เขากรรมอาจจะเป็นกรรมใหม่เขาเป็นกรรมเก่าเราอะไรพวกนี้ ทำก็ค่อยๆแก้ไขไปนะครับ ขอให้ใจมีความสุขก็พอแล้วเงินทองไม่ต้องกลัวหรอกจิตเราสุขเงินเข้าตลอด ไม่ลำบากไม่จดไม่จนทำอะไรก็ทำง่ายทำได้ทำสะดวกซื้อง่ายขายคล่อง ทำอะไรก็มีอุปสรรคแต่นี้ไอ้คนที่มันทุกข์เนี่ยเพราะมันไม่รู้ไง คนที่ไม่รู้ก็ทุกข์ไงใช่ไหม ประมาทพลาดพลั้งสำคัญที่สุดวจีกรรมทำให้คนทุกข์นะจะวจีกรรมคือกรรมที่เกิดจากปากเรา ครับตอนนี้อาจารย์หลวงพระก็ วันนี้มีลูกหลานถามก็ตอบประมาณแค่นี้แหละเราบูชาเท่าที่เรา หาได้ทำได้ขอให้ใจเราถึงก็พอแล้วเนาะ แล้วก็ น้อมถวายผลบุญไปทำบุญก็นึกถึงเทวดาของเรานะทุกพระองค์ เราอาจจะไม่มีเทวดาแค่พระองค์เดียวนะ ใครที่ว่ามีเทวดาในตัวเนี่ยใครที่มีความเชื่อว่าเรามีเทวดา อยู่กับเราเนี่ยก็ถือว่า เขาก็เรียกว่า มีความเขาเรียกอะไร มีความสุขระดับหนึ่งแล้วนะ แต่อาจารย์สมัยก่อนอาจารย์ไม่ค่อยได้ขอเทวดาหรอกเพราะอาจารย์รักเทวดามาก ขอแล้วไม่ได้แล้วน้อยใจใช่ไหม เราทำเองดีกว่าใช่ไหมแต่ใครขอได้ก็ดีโมทนาบุญด้วยนะ ใครขอไม่ได้ก็อย่าไปน้อยใจนะอกน้อยใจเนาะได้อยู่แล้วแต่ว่าบางทีเราต้องการมากแค่นั้นเอง มากได้แล้วก็อยากได้อีกไม่มีแล้วก็อยากมีอีกไม่พอใจสำคัญนะอย่าให้มาแทรกใจได้พอ อย่าให้มาแทรกใจแทรกจิตได้มามันชอบมาวุ่นวายกับชีวิตเราเรื่อยพาเราหลงผิด ชีวิตเราตกหล่นล่วงหล่น ชีวิตดวงตกดวงแย่ ชีวิตลำบากชีวิตพลิกไปเลยเพราะมาเนี่ยความโลภอันดับสำคัญ นะอิจฉาริษยานี่ก็สำคัญนะ บางทีเราไม่รู้ตัวหรอกเนาะ ใครไม่มีความโลภก็ดีเนาะ ถ้าใครมาหยิบยื่นอะไรให้ก็อย่านั่นนะความไม่เข้าใจความไม่รู้นี่อย่าให้มาแทรกได้ ชีวิตร่างกายเราก็เหมือนรถยนต์นะครับ เหมือนรถยนต์เลยเพราะว่าหนึ่งทุกปีต้องเสียประกัน ทุกวันต้องเติมน้ำมัน ทุกสัปดาห์ต้องล้างเขาใช่ไหม ทุก 2-3 เดือนต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีก ดูแลเข้าศูนย์เช็คระยะ ยางก็ต้องเติมลม รถให้ดีแค่ไหน ต่อให้ราคาเป็นร้อยล้าน ก็หนีไม่พ้น ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ต้องเช็คลมยาง ต้องล้างรถใช่ไหม ต้องเช็ดต้องถูต้องดูแลทั้งหมดเลยคนเราต่อให้รวยแค่ไหน หล่อแค่ไหนดีแค่ไหนมันก็ไม่พ้นโลกธรรม ทั้งแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดแหละต้องตอนเช้าก็ต้องกินข้าว ตอนเช้าก็ต้องกินข้าวกินเสร็จปุ๊บก็ต้องถ่ายต้องกินน้ำ ต้องอาบน้ำกลับมาบ้านก็ต้องเปลี่ยนชุด ประมาณนี้ต้องสระผมต้องแปรงฟัน ต้องดูแลร่างกายเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้พอเรารู้ว่าจะรวยจะจนมันเหมือนกัน แล้วก็ดูที่จิตเราแล้วก็ทำหน้าที่ให้มันดี มันจำเป็นต้องขับรถหรูรถดีหรอกขอให้มันขับแล้วมันปลอดภัยขับแล้วขับได้ขับสะดวกก็พอแล้วไม่ต้องแพงมาก ชีวิตเราก็ไม่ต้องรวยมากครับ เอาพอดีพอดีเอาแบบอยู่ได้ไม่เดือดร้อนพอเพียง หาเงินพอใช้หาไปได้เยอะๆก็ตอนนั้นแหละมีประโยชน์ แต่ว่าคนเรามันความอยากมันเยอะเนาะก็ไม่เป็นไรบางคนบอกว่าจะทำเงินเยอะแล้วสุดท้ายไปทำบุญสุดท้าย <laughs> ไม่จำเป็น ทำท่านนี้ไม่มีมันอาจจะดีทำที่มันมีน้อยๆแหละดีได้สะสมไปเป็นปรมัตถ์มากกว่า ไอ้คู่แข่ง ทางการค้าก็ดีคู่แข่งชีวิตก็ดีอุปสรรคในชีวิตก็ดี มีเหมือนกันหมดทุกคนแล้วครับอาจารย์เจอมาเยอะ เพราะอยู่ในหน้าที่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ก็อาจารย์เชื่อว่าเศรษฐกิจมันน่าจะดีขึ้น เนาะแต่ละคนก็ ลูกศิษย์อาจารย์ก็ดีกันทุกคนนี่ใช่ไหมตอนนี้เขาดีกันหมดแล้วดีกันหมดแล้วมีใครยังไม่ดีมั่ง ยกมือขึ้นหน่อยดิ ใครยังมีความสุขมั่งยกมือขึ้นดิ อยู่กับอาจารย์ดีอยู่แล้วเนาะมีความสุขอาจารย์ไม่ได้ให้คนมางมงายเนาะไม่ได้อะไร ให้คนมาเสียตังค์หรืออะไรทั้งสิ้นเนาะก็นานๆได้คุยกันทีนะครับ มีความสุขนะจ้าในวันคเนศจตุรถีที่มาถึง วันที่ 20 นะครับอาจารย์มีเลี้ยงพระที่บ้านเนาะเดี๋ยวอาจารย์เหมือนคงประกาศแล้วล่ะนิมนต์พระเดชพระคุณวัดกระจังนะครับแล้วก็วัดตะเลเก แล้วก็เดือนหน้าก็น่าจะมีงานที่วัดชัยมงคลมั้งหล่อพระอาจารย์ ต้องไปทำพิธีหล่อพระเป็นบวงสรวงนะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพนั่นแหละ แล้วก็ทำพิธีอะไรบวชสามเณรไปรับขวัญให้เณรหน่อย ก็เตรียมไว้นะครับน่าจะวันที่ 7 ตุลาคม